วารสาร Occupation Medicine เสนอผลการศึกษาของนักวิจัยการทำงานและสุขภาพของสถาบันการประเมินผลการรักษาทางวิทยาศาสตร์ในเมืองโตรอนโตประเทศแคนาดาโดยทดลองกับผู้หญิง 7,443 คนที่ไม่เคยมีประวัติการเป็นโรคเบาหวานมาก่อนพบว่า19%ของสาเหตุการเป็นโรคเบาหวานมาจากอาการเครียดจากการทำงานซึ่งมีความเสี่ยงมากกว่าการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์การขาดการออกกำลังกายแต่ก็ยังน้อยกว่าโรคอ้วนทั้งนี้ปฏิกิริยาการตอบสนองเมื่อเกิดอาการเครียดของผู้หญิงนั้นแตกต่างจากผู้ชายผู้หญิงมักจะเลือกใช้วิธีคลายเครียดด้วยการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูงกว่าผู้ชายนั่นเอง นักวิจัยจาก Deakin University ในรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียได้ศึกษาวิธีการเลี้ยงดูเด็กให้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อย่างมีสุขภาวะที่ดีโดยศึกษาจากกลุ่มอาสาสมัครจำนวน 804 คนอายุ 32 ปีและพบว่าพ่อแม่ที่ประสงค์อยากให้ลูกเติบโตขึ้นมาโดยมีความสุขในวัยผู้ใหญ่นั้นต้องไม่เน้นหรือให้ความสำคัญทางด้านวิชาการอย่างเดียวแต่ควรอบรมเลี้ยงดูเด็กโดยปล่อยให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมหรือการทำกิจกรรมร่วมกับพ่อแม่หรือเพื่อนที่โรงเรียนและต้องให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่างนี้เท่าเทียมกัน คาซูโนริ ฮิโรนากะ นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นเผยว่าระดับสารต้านอนุมูลอิสระในมันเทศจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตผ่านไปยังมันเทศซึ่งสามารถเพิ่มระดับสารโพลีฟีนอลได้ถึง60%โดยในมันเทศประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีนอลมากกว่าในมันฝรั่งชนิดอื่นสารโพลีฟีนอลคือสารเคมีที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งแบคทีเรียและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์ก็กล่าวว่าการนึ่งหรือการอบเป็นวิธีการปรุงอาหารที่ดีที่สุดและทำให้ได้รับคุณค่าทางสารอาหารได้เต็มที่ บริษัทผลิตยาสูบ British American Tobacco ปล่อยโฆษณารณรงค์ต่อต้านการผลิตแพ็กเกจบุหรี่แบบเรียบในประเทศนิวซีแลนด์โดยปราศจากโลโก้และคำเตือนทางสุขภาพอันเนื่องมาจากท่าทีของรัฐบาลนิวซีแลนด์ที่เห็นชอบกฎหมายของประเทศออสเตรเลียที่อนุญาตให้จำหน่ายบุหรี่ในแพ็กเกจเรียบได้โดยบริษัทยาสูบระบุว่าแพ็กเกจแบบเรียบนั้นถือเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทเนื่องจากสัญลักษณ์หรือโลโก้ของยี่ห้อถูกออกแบบมานานหลายปีอีกทั้งยังไม่มีเครื่องพิสูจน์ว่าแพ็กเกจเรียบจะสามารถลดการสูบบุหรี่ลงได้ วารสารเกี่ยวกับโรคระบาดและสุขภาพของประชาชนในชุมชนเสนอผลการศึกษาของนักวิจัยจากประเทศอังกฤษพบว่าการมีสุขภาพจิตที่ดีในวัยกลางคนนั้นพิจารณาได้จากสภาพแวดล้อมทางสังคมรอบตัวและจำนวนเพื่อนโดย1ใน7ของอาสาสมัครเผยว่าไม่มีการติดต่อกับญาติมิตรเลยนอกจากครอบครัวตัวเอง1ใน10ไม่มีเพื่อน4ใน10ของผู้ชายและ1ใน3ของผู้หญิงเผยว่ามีเพื่อนมากกว่า6คนและมองว่าเป็นเรื่องปกติ โดยธรรมชาติแล้วเมื่อมีครอบครัวของตัวเองก็มักจะขาดความสัมพันธ์กับเพื่อนและญาติ ซึ่งอาจมีผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจได้ ผลวิจัยชิ้นนี้ยังพบอีกว่าการใช้เวลาไปกับการศึกษาอย่างเต็มที่จนถึงอายุ 16 อาจจะลดความสัมพันธ์หรือโอกาสในการคบหาเพื่อนชาย และในทางกลับกันก็อาจจะเพิ่มจำนวนเพื่อนหญิงได้มากถึง74%เมื่อจบการศึกษาและหลังจากอายุ 20 ปีขึ้นไป